สวัสดีครับทุกท่าน เคยสงสัยไหมครับว่า เวลาที่เราพูดถึงบริษัท ห้างหุ้นส่วนใหญ่ ๆ หรือแม้กระทั่งมูลนิธิ พวกเขามีสถานะเป็นอะไรในโลกใบนี้ พวกเขาเป็นแค่กลุ่มคนมาอยู่รวมกันหรือเปล่า คำตอบที่น่าทึ่งในโลกของกฎหมายก็คือ พวกเขาเหล่านี้มีตัวตน มีชีวิต มีสิทธิและหน้าที่บางอย่าง เทียบเท่ากับบุคคลคนหนึ่ง นี่แหละครับคือสิ่งที่เรียกว่า นิติบุคคล คำว่านิติบุคคลเนี่ยฟังดูเป็นทางการ แต่แก่นคนมันง่ายมาก มันคือองค์กรที่กฎหมายรับรองให้มีสถานะเป็นบุคคลตามกฎหมาย ลองนึกภาพบริษัทจำกัดที่เราคุยกันบ่อยๆ ดูสิครับ บริษัทนี้สามารถเป็นเจ้าของที่ดินได้ เข้าไปทำสัญญากับคู่ค้าได้ หรือแม้กระทั่งถูกฟ้องร้องในศาลได้เอง โดยไม่ต้องให้ผู้ก่อตั้งมาแบกรับความรับผิดชอบทั้งหมด นี่คือหัวใจสำคัญของมันครับ มันคือหลักการที่เรียกว่า การแยกตัวตนทางกฎหมาย กฎหมายสร้างตัวตนใหม่ขึ้นมาหนึ่งตัว ซึ่งแยกออกจากบุคคลธรรมดาที่เป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นอย่างชัดเจน ผลลัพธ์ที่ทรงพลังที่สุดคือเรื่องของความรับผิดจำกัด ผู้ถือหุ้นในบริษัทจำกัด จะรับผิดชอบหนี้สินของบริษัทได้มากที่สุดก็แค่เงินค่าหุ้นที่ตัวเองจ่ายไปเท่านั้น ถ้าบริษัทล้มละลาย หรือมีหนี้สินท่วมหัว ทรัพย์สินส่วนตัวของผู้ถือหุ้นก็ยังคงปลอดภัย นี่คือเกราะป้องกันที่สำคัญมาก และเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้นักลงทุน กล้าที่จะเสี่ยง และทำให้ธุรกิจขนาดใหญ่เกิดขึ้นได้จริง แต่การได้รับสถานะเป็นบุคคลตามกฎหมายเนี่ย มันก็มาพร้อมกับหน้าที่นะครับ นิติบุคคลต้องปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด ต้องมีการบริหารจัดการอย่างโปร่งใส โดยผู้แทนที่ได้รับมอบหมาย เช่น คณะกรรมการบริษัท ผู้ที่เข้ามาบริหารก็มีหน้าที่ตามกฎหมายที่ต้องซื่อสัตย์สุจริต และทำเพื่อประโยชน์สูงสุดขององค์กร เรื่องราวของนิติบุคคลนั้น เต็มไปด้วยแง่มุมทางกฎหมายที่น่าสนใจ และเป็นรากฐานของการทำธุรกิจทั้งหมด แล้วคุณล่ะครับ เคยสงสัยไหมว่า การที่นิติบุคคลมีสถานะเหมือนบุคคลจริง ๆ เนี่ย มันส่งผลอย่างไรต่อการทำธุรกรรมในชีวิตประจำวันของเราบ้าง แล้วถ้าเกิดบริษัททำผิดกฎหมาย ใครกันแน่ที่ต้องรับผิดชอบ ร่วมค้นหาคำตอบเจาะลึกในรายละเอียดทางกฎหมายของนิติบุคคล พร้อมกันในเนื้อหาฉบับเต็มของเราครับ